ใจกลางของป่าดงดิบที่แสงแดดส่องลงไม่ถึงพื้นดิน มีโลกที่ปกคลุมไปด้วยความลึกลับ ทุกย่างก้าวที่ก้าวเข้าไปในป่าดงดิบ อาจนำไปสู่การค้นพบ หรืออันตราย ป่าดงดิบมีชีวิตชีวา มีลมหายใจ และการเฝ้าดู แต่สิ่งใดที่ซ่อนอยู่ภายในเงาของมัน ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก หลอกหลอนมนุษยชาติมาหลายศตวรรษ และไม่มีที่ใดที่ความกลัวนี้จะน่ากลัวเท่ากับที่นี่ พบกับช่องนกฮูกเล่าเรื่อง เรามารับความบันเทิงกันต่อไป ในเรื่อง ตำนานลี้ลับจากป่าลึกที่คุณไม่เคยรู้ นานมาแล้วก่อนที่วิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายความลึกลับของป่าได้ มนุษย์ก็หันมาพึ่งเรื่องเล่า ซึ่งเป็นตำนานที่เล่าต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตือนสติอีกด้วย เรื่องเล่าเหล่านี้บอกเล่าถึงอันตรายที่แฝงตัวอยู่ในความมืดมิด และสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจอธิบายได้ ตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยที่สูงตระหง่าน ไปจนถึงป่าอเมซอนที่อุดมสมบูรณ์ ทุกวัฒนธรรมต่างก็มีตำนานของตนเองเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสอน เพื่อเตือนใจ และเตือนเราถึงพลังของธรรมชาติ พบกับสิ่งมีชีวิตที่ตามหลอกหลอนในความฝันของเรา Chupacabra สัตว์ดูดเลือดที่กล่าวกันว่า ออกล่าสัตว์เลี้ยงตามป่าในยามค่ำคืนอันมืดมิด นาคา ราชาแห่งงูที่เฝ้าดูแล รักษาแม่น้ำและป่าไม้ เฝ้าคอยลงโทษผู้ที่ไม่เคารพธรรมชาติ และ Yeti ร่างสูงใหญ่ที่เกิดมาจากหิมะและน้ำแข็ง ปกป้องยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก สิ่งมีชีวิตในตำนานเหล่านี้เป็นตัวแทนของความกลัวที่ลึกซึ้งที่สุดของเรา ซึ่งถือกำเนิดจากเงามืดของสิ่งที่เราไม่รู้จัก แต่ตำนานเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นทั้งหมดหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตำนานหลายเรื่องมีต้นกำเนิดมาจากสัตว์จริงๆ หรือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ Chupacabra อาจได้รับแรงบันดาลใจมาจากโคโยตี้ที่เป็นโรคเรื้อน นาคา อาจมีรากฐานมาจากการพบเห็นงูเหลือมที่มีขนาดใหญ่ เรื่องราวเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนให้เห็นความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จักของเราเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งของเรากับโลกธรรมชาติด้วย ซึ่งเป็นโลกที่เรายังคงพยายามทำความเข้าใจ ทุกวันนี้ตำนานเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นคำเตือนอีกต่อไป แต่ยังคงดึงดูดใจเราอยู่ ตำนานเหล่านี้เตือนเราถึงความลึกลับที่ยังคงมีอยู่ในโลกของเรา ความสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ขณะที่เราสำรวจป่าดงดิบในอดีตและปัจจุบัน เรายังคงมีคำถามอยู่หนึ่งข้อ ป่าโบราณเหล่านี้อาจมีความลับอะไรซ่อนอยู่อีกหรือไม่ บางทีอันตรายที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่สัตว์เหล่านี้ แต่เป็นการหลงลืมบทเรียนที่พวกมันเคยสอนเรา ขอขอบคุณจากช่องนกฮูกเล่าเรื่องที่ช่วยกดปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่ง ไว้เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในคลิปหน้า